สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่าน และสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ เรียนรู้สู่บ้านในสถานการณ์โควิด ก็กลับมาเจอกันกับครูเออีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะครูเอก็มีสาระดีๆ มาฝากกับเด็กๆ เช่นเคยนะคะ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้เราไม่ได้เจอกัน แต่เราก็สามารถเจอกันผ่านหน้าจอได้เช่นเคยนะคะ เด็กๆ อย่าลืมดูแลตัวเองและคนรอบข้างให้ปลอดภัย ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง และการล้างมือบ่อยๆ ล้างมือเป็นประจำด้วยนะคะ วันนี้ครูเอก็จะมาสอนการไหว้ที่ถูกต้องและวิธีการไหว้ที่ถูกหลักมาฝากเด็กๆกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ การไหว้เป็นการทักทายและการแสดงความเคารพ ซึ่งการไหว้แบบไทยนั้นแบ่งออกเป็นสามระดับ ตามระดับบุคคล ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ปูชนียสถาน ปูชนียวัตถุที่เกี่ยวข้องทางพระพุทธศาสนา การไหว้ที่ถูกต้องให้นักเรียนประนมมือไว้ตรงหน้าอกนะคะ น้อมศีรษะลงมา ปลายนิ้วโป้ง จด หว่างคิ้วนะคะ แบบนี้ค่ะ นักเรียนลองทำตามกันดูนะคะ แบบที่สองก็คือการไหว้ผู้ใหญ่ค่ะ นักเรียนประนมมือเช่นเคยนะคะ โน้มศีรษะลงมา ปลายนิ้วโป้งจดกับปลายจมูกค่ะ มาดูกันนะคะ นี่นะคะก็เป็นการไหว้ผู้ใหญ่ที่ถูกต้องนะคะ การไหว้ผู้ใหญ่ก็อย่างเช่น นักเรียนไหว้ครู นักเรียนไหว้ผู้ปกครอง หรือนักเรียนไหว้ผู้ที่มีอายุที่เยอะกว่า นั่นก็เรียกว่าการไหว้ผู้ใหญ่แล้วค่ะ แบบที่สามนะคะก็คือการไหว้ผู้ที่เสมอกัน หรือการไหว้เพื่อนนั่นเองค่ะ นักเรียนก็ประนมมือไว้ที่อกเช่นเดิมนะคะ ก้มศีรษะลงเล็กน้อยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะก็จะเป็นการไหว้ระดับเดียวกัน หรือการไหว้เพื่อน การทักทายเพื่อนนั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้จากการไหว้ที่ถูกต้อง การไหว้สามระดับ ตามฉบับของครูเอแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ เจอผู้ใหญ่ เจอคุณครู จะต้องมีการทำความเคารพ เป็นการทักทายด้วยการไหว้ที่ถูกหลัก และไหว้ที่ถูกวิธี ไหว้ให้สวยงาม เพื่อประทับใจ ประทับจิตผู้ที่มาพบเจอกับเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเอก็ลาไปก่อน แล้วเราก็จะมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ